ไอ้ยักษ์ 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 ทุกคน มันไม่หายใจแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LK นะทุกคน ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะเดินทางไปหาท่านยม เพื่อจะไปรักษาไอ้ยักษ์นะทุกคนให้ท่านเนี่ยไปรักษาไอ้ยักษ์ให้ทีนะ เพราะว่าดูอาการของไอ้ยักษ์เนี่ยเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นบ้าไปแล้วนะ ก็อยากให้มันหายเหมือนกัน เพราะว่ามันเนี่ยก็เหมือนว่าจะปรับตัวปรับใจเป็นคนดีแล้วนะทุกคน ก็ไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินทางไปหาท่านยมแล้วก็ท่านเงินนะ วันนี้ก็ต้องเดินทางไกลหน่อย เพราะว่าเดินทางไปหาท่านยมเสร็จนะก็ต้องเดินทางไปหายักษ์ที่ผมเนี่ยได้เจอกับมันเมื่อวานนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลย ก็จะเป็นยังไงเนี่ยรอติดตามกันเลยนะทุกคน ตอนนี้คือเดินเนี่ยก็ต้องเบาๆนะทุกคนเพราะว่าเสียงใบไม้เนี่ยเวลาย่ำกับพื้นเนี่ยเสียงมันจะดังมาก แล้วถ้ามีอะไรที่จ้องมองเราอยู่เนี่ยมันจะรู้ทันทีนะว่าเราเนี่ยกำลังเดินทางมานะนี่ดูต้นไม้ต้นนี้นะใหญ่และสูงมากเลยดูเป็นต้นไม้ใหญ่เหมือนข้างล่างเนี่ยจะมีโพรงอยู่ด้วยนะมีอะไรหรือเปล่าข้างในไปเดินทางไปต่อดีกว่าก็ถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปขึ้นเขาลูกนี้นะครับมันเนี่ยจะเป็นเขตป่าไผ่แล้วนะก็จะมีแต่ป่าไผ่เลยมองไปทั่วๆเลยเดี๋ยวผมว่าผมจะเลาะไปทางข้างล่างเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนที่เพื่อนฟ้นได้บอกว่าท่านยมเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆนั้นก็ได้นะที่ผมเนี่ยกำลังเดินทางไป ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ ไอ้ยักษ์เนี่ย มันเนี่ย กลายเป็นบ้าไปแล้วนะ หลายๆท่านก็บอกว่ามันเนี่ยสติหลุดนะ ก็ เริ่มเป็นบ้าแล้วล่ะ เพราะว่าสติมันก็ เหมือนไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ ดู บริเวณเนี้ยมันจะมีแต่ป่าไผ่นะทุกคน แล้วป่าไผ่เนี่ย คือตอนเนี้ยแห้งแล้งหมดแล้วด้วย จะเจอพวกท่านไหมเนี่ย ก็อยากให้เจอพวกท่านเร็วๆนะ เนี่ยได้เดินทางไปหา ท่านยม แต่ไม่เจอนะ ตอนนี้ผมเนี่ยก็เลยเดินทางกลับมาที่ผมเนี่ยได้เจอกับไอ้ยักษ์นะ ก็ไม่รู้ว่าต้องเดินทาง ลงไปข้างล่างฝั่งนู้นหรือเปล่านะ เพราะว่า จำทางไม่ค่อยได้ด้วย เหมือนว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยขึ้นมาอยู่บนหน้าผาเลยแหละ นี่ก็ข้างล่างเนี่ยก็เหมือนว่า จะเดินทางลงไป หายักษ์หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่มันจะเป็นหน้าผา คงต้องไปหาทางอีกทางหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน เจออะไรไหม นู่นนะ ใช่ยักษ์ไหมอะ ลองลงไปดูดิ ใช่ด้วยนะยักษ์นั่นน่ะ นอนอยู่เลย มันนอนหรือมันทำอะไรนั่นน่ะ แล้วมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ได้ไง หรือว่ามันน่าจะกลัวนะ แล้วก็หาที่ หลบไปมั่วๆ แต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ มันนอนใช่ไหมนั่นอะ เดี๋ยวขอเดินดูสักพักหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเราพรวดเข้าไปดูมันเลยเนี่ย ถ้ามันไม่ได้นอนเนี่ย มันจะลุกขึ้นมาทำร้ายเรานะ เพราะว่าสติมันเนี่ยหลุดไปแล้วด้วย ทำอะไรต้องรอบคอบนะทุกคน มันนอนแน่นิ่งไปเลยนะ จากที่ผมเนี่ยได้เจอกับมันเมื่อวานนะ แล้วก็ระยะทางตรงนี้นะ ถือว่าไกลกันมาก เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเจอมันเนี่ยข้างล่างนู่นเลยนะ ตรงตีนเขาเลยนะ เหมือนมันไม่หายใจเลยนะทุกคน สังเกตดูดีๆนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนว่ามันเนี่ยไม่หายใจแล้วอะ มันนอนหรือมันตายแล้วอะ เอาไงดี เดินลงไปดูไหม ว่าจะเป็นยังไง ขอเดินดูแบบรอบๆก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรแถวๆนี้บ้างอีกหรือเปล่า มันนอนตายแล้วนะนั่นน่ะ มันอาจจะตายไปแล้วก็ได้ เพราะว่าผมดูจากท้องมันเนี่ย มันไม่หายใจแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูให้แน่ใจก่อนดีกว่า ไป ลงไปดูดิ ไอ้ยักษ์ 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 ทุกคน มันไม่หายใจแล้วนะ ไอ้ยักษ์ จริงๆด้วยนะ มันเนี่ยได้ตายไปแล้ว นอนแน่นิ่งไปเลยนะ เอาไงดีต่ออ่ะแบบนี้ มาช่วยชีวิตมันไม่ทันนะ ก็ เอาไงดี ผมว่าเผามันเลยดีไหม เหมือนว่ามันจะไม่หายใจแล้วนะ ผมดูจากลักษณะเนี่ย แล้วร่างกายมันเนี่ย มีแต่รอยช้ำเต็มตัวไปหมดเลย ไม่อยากให้ทุกคนดูแบบระยะใกล้เลยนะ ปากมันเนี่ยเลือดออกด้วยทุกคน มันไม่หายใจแล้วนะ ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย มาระยะประมาณเนี้ย ผมบอกเลย มันเนี่ยทำร้ายแน่นอน มันตายแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีกับมันนะ ไอ้นี้ คิดว่าเดี๋ยวจะหาไม้แล้วก็ลองเผามันดูไหม เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่าง เป็นยังไงต่อนะ บอกเลยว่าปากมันแล้วก็หูเนี่ยเลือดออกนะ ผมดูจากอาการเนี่ย น่าจะแบบว่าช้ำในแล้วก็ตายนะทุกคน มันอาจจะช้ำในแล้วก็ตายก็ได้ ปล่อยไว้แบบนี้เลยไหม หรือค่อยมาเผามันทีหลัง แต่ผมมั่นใจ 100% เลยนะว่ามันเนี่ยได้ตายไปแล้วแน่นอน มันไม่ดิ้นแล้วนะ นอนแน่นิ่งไปเลย ไม่รู้ว่าตายตั้งแต่ช่วงไหนนะ เดี๋ยวคิดว่าผมเนี่ยจะหาไม้แล้วก็หาอะไรเนี่ยมากองรอเลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวถ้าขึ้นมาอีกรอบเนี่ย ผมเนี่ยจะขึ้นมาเผาและทำพิธีให้ทุกคนเนี่ยได้ชมนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนว่ายักษ์เนี่ยร่างมันเนี่ยจะใหญ่นะ แล้วมันต้องมีน้ำมันนะ ถึงจะเผาจนร่างมันเนี่ยสลายไปหมดนะ เดี๋ยวไปหาพวกไม้แล้วก็อะไรเนี่ยมากองรอไว้ก่อนเลย ไป มันคงต้องใช้น้ำมันนะ ถึงร่างกายยักษ์เนี่ยมันจะถึงสลาย เดี๋ยวค่อยลงไปเอาน้ำมัน แต่ตอนเนี้ยเราต้องหาพวกไม้เนี่ยมากองให้ได้เยอะๆไว้ก่อน ท่อนเดียวคงไม่พอหรอก น่าต้องหาเยอะนะ เดี๋ยวผมคิดว่าจะลงไปเรียกพวกเพื่อนๆเนี่ย ให้ขึ้นมาช่วยผมเนี่ยเผาแล้วก็ทำพิธีให้ยักษ์ไปเลยนะ แต่ถ้าผมคนเดียวเนี่ยคงไม่ไหวแน่ แล้วไม่มีเชื้อเพลิงที่จะ จุดติด แบบว่าไฟดีๆเนี่ย คงจะเผาไอ้ยักษ์เนี่ยไม่หมดแน่นอน เดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะขอตัว หาไม้เพิ่มนะ แล้วก็ ค่อย หาสัปเหร่อแถวหมู่บ้านเนี่ย มาทำพิธีข้างบนแล้วกัน ไม่อยากรบกวนคนอื่นด้วยนะ เพราะว่า ระยะทางที่ต้องมาที่นี่คือ ระยะทางเนี่ยไกลมาก แต่ไม้เนี่ยบอกเลย ไม่พอแน่นอน สงสารมันเหมือนกันนะ ที่มันเนี่ย ปรับตัวปรับใจเป็นคนดีแล้วแต่ดันมาถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตของมันเลย ก็ให้มันเนี่ยไปอยู่กับเมียของมันนะ เพราะเมียของมันเนี่ยก็โดนปิดชีพไปนานแล้วเหมือนกัน ผมคิดว่าถ้ามีเพื่อนๆขึ้นมาอีกเนี่ย ผมจะยกไม้ท่อนนี้นะ แล้วก็ไปทับตัวมัน เพราะว่าไม้ท่อนเนี้ยมันใหญ่มาก ผมคงยกคนเดียวไม่ไหว ดู ก็บริเวณแถวนี้พวกไม้อะไรเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน สงสารมันเหมือนกันนะทุกคน ที่มันต้องมาเจออะไรแบบนี้ ตรงปากมันเนี่ยมีแต่เลือดนะ แล้วก็รอยตัวเนี่ยมีแต่รอยช้ำใน อาจจะถูกทำร้ายจนแบบว่าช้ำในตายเลย โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวหาพวกไม้แล้วก็อะไร แล้วก็จะรีบเดินทางกลับไปเรียกพวกเพื่อนๆนะทุกคน แล้วต้องมีน้ำมันด้วย ถึงจะเผาร่างมันหมด ไป โอเคนะทุกคน คือเหนื่อยมากเลยที่ยกฟืนเนี่ยมากองไว้ที่ศพไอ้ยักษ์นะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยละ คือถมตัวมันจนหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวลงไปเอาน้ำมันแล้วก็เรียกเพื่อนๆมานะ ก็มาดูไอ้ยักษ์เป็นครั้งสุดท้ายด้วย แล้วก็ท่านยมเนี่ยเหมือนว่าผมเนี่ยจะเดินทางไม่เจอท่านนะ ก็ไม่เป็นไรก็ทำแทนท่านไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปบอกท่านไว้ทีหลังว่าไอ้ยักษ์เนี่ยมันได้โดนปิดชีพไปแล้วนะ ก็จะบอกว่าท่านนรสิงห์นะที่เป็นคนปิดชีพมัน เพราะว่าท่านนรสิงห์เนี่ยซ้อมมันจนแบบช้ำใน แล้วก็สติมันเนี่ยหลุดไปเลยนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า ก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคน ไป